สวัสดีจ้าช่อง7 on จ้าแม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะชวนมาทำกระทงแบบง่ายๆกันนะจ๊ะก่อนที่จะไปชมคลิปนะจ๊ะแม่ออนมีบทสวดมนต์ก่อนที่จะนำกระทงไปลอยไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมกันหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้าเราก็จะมาดูส่วนของขั้นตอนแรกที่เราจะทำกระทงใบขนุนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็จะมาเลือกใบขนุนนะจ๊ะเลือกเอาที่ใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนาะเราก็จะเรียงค่ะ อันนี้เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเอาปลาย ใบนะจ๊ะให้จะหลดกันแบบนี้ จะหลดกันแบบนี้เนาะก็เลือกให้มันเท่ากันแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะตัด ตรงก้านใบออกเนาะ มันจะได้เท่าๆกันค่ะ จ้าเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการติดกระทงกันก่อนจ้าค่ะในส่วนขั้นตอนการติดกระทงนะจ๊ะวันนี้เราใช้ฐานนะจ๊ะของ การต้นกล้วยนะจ๊ะก็จะอยู่ที่17ความกว้างจ้ะ17เซนจ้าความสูงนะจ๊ะ เราก็จะใช้วันนี้แม่ออนใช้สูงหน่อยนะจ๊ะ ก็อยู่ที่ประมาณ7เซนจ้ะ ใครจะใช้ประมาณ5เซนก็ได้นะแต่อันนี้ด้วยความสะดวกเนาะแม่ออนใช้7เซนจ้ะ จ้าเมื่อเราได้ฐานกระทงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมา ติดกระทงกันจ้า เราจะเอาก้านของเราใบนี้นะจ๊ะจะยื่นออกมายาวประมาณไหนก็เอาที่เราชอบนะจ๊ะ เอาตามความสวยงามของเราที่เราชอบได้เลยจ้ะ นี่เราจะเอาประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ตะปูเข็มอะค่ะ เราจะซ้อนกันไปแบบนี้ก่อนเนาะ ใบสุดท้ายซ้อนเข้าไปตรงใบแรกนะคะ ในตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตะปูเข็มนะจ๊ะเราจะเช็คดูก่อนว่า วงของใบขนุนนะจ๊ะกลมดีตรงกันแล้วหรือเปล่านะจ๊ะ ถ้ากลมตรงดีแล้วนะจ๊ะเราก็เสียบตะปูเข็มได้จ้า ค่ะตอนนี้เราก็จัดดูนะคะว่าใบขนุนของเราตรงแล้วก็กลมดีแล้วนะจ๊ะ ฐานไม่กลมมากไม่เป็นไรจ้ะ เนี่ยจ้ะ จัดตรงดีแล้วนะจ๊ะ จ้าส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะเอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้2เส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้าเมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สัก3หรือ5เซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสัก2ม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ จับบิดลงข้างหลังนะจ๊ะ จ้ะพอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิดแล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็พับส่วนของดอกกุหลาบใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พับเผื่อไปด้วยค่ะ <laughs> หลายดอกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อจ้า ส่วนนี้จะพักไว้ก่อนนะคะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาทำนะจ๊ะกลีบกระทงลายนี้นะจ๊ะ ก็จะมีสีอ่อนแล้วก็สีเข้มนะจ๊ะ แล้วก็จะมีดอกพุดติดแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูส่วนของใบตองที่เราจะต้องพับให้เป็นลายนี้นะจ๊ะ จ้านี่ก็เป็นใบตองที่เราจะต้องพับนะจ๊ะ จะมีชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กใบตองอ่อนแล้วก็ ชิ้นเล็กใบตองสีเข้มนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ก่อนนะ ใบตองชิ้นใหญ่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ8เซนนะจ๊ะ ความยาวก็ แล้วแต่ใบตองเลยค่ะตั้งแต่20เซนได้ค่ะอันนี้ก็ใช้จนสุดใบตองเลยนะจ๊ะ ส่วนใบตองชิ้นเล็กนะจ๊ะเราจะใช้อยู่ที่4เซนจ้า ความยาวก็ สุดใบตองเลยก็ได้ค่ะหรือว่าตั้งแต่20เซนขึ้นไปนะจ๊ะ อันเล็กสีเข้มเหมือนกันจ้ะ4เซนจ้า ความยาวก็สุดใบตองหรือ20เซนขึ้นไปนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาพับส่วนของใบตองชิ้นใหญ่ก่อนนะจ๊ะเราจะใส่ดอกพุดด้วยนะจ๊ะ ดอกพุดนะจ๊ะเมื่อเก็บมาแล้วนะ ล้างยางโดยใส่ น้ำส้มสายชูนะจ๊ะแช่ไว้สัก10นาทีหรือ15นาทีค่อยนำไป สะเด็ดน้ำนะจ๊ะใส่ตะกร้าไว้สะเด็ดน้ำก็ได้จ้ะดอกพุดเราจะได้อยู่ได้นานๆนะจ๊ะ เราจะใส่ดอกพุดลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเฉียงๆนิดนึง แล้วเราก็ ม้วนส่วน ปลายใบของใบตองชิ้นใหญ่นะจ๊ะ จ้าเมื่อได้ใบตองชิ้นใหญ่แล้วนะจ๊ะเราจะใช้ใบตองชิ้นเล็กนะคะสีเข้มก่อน เว้นส่วนปลายมาถึงตรงนี้นิดหน่อยนะจ๊ะ พับด้านนี้เข้ามาจ้า แล้วกดแล้วก็พับกลับย้อนไปนะจ๊ะแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจ้ะ กดด้านนี้แล้วก็พับส่วนนี้เข้ามาทำเหมือนคอเสื้อจ้ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็จะใช้แม็กเย็บเลยค่ะ ส่วนใบตองสีอ่อนก็เหมือนกันนะจ๊ะ เว้นในส่วนนี้มานิดนึงจ้ะ ชั้นที่3ก็เหมือนกันค่ะ เว้นมานิดนึงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัด ส่วนที่เราไม่ใช้ทิ้งไปนะจ๊ะ จ้ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้กลีบกระทงแล้วก็ดอกกุหลาบใบเตยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดเพิ่มอีก1ชั้นนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกลีบแรกกันก่อนเลยจ้า เราจะติดเข้าไปในส่วนของ ใบขนุนนะจ๊ะ ส่วน ชิ้นที่2นะจ๊ะ เราจะเว้นไป1ใบขนุน1ใบ แล้วก็ จะติดในส่วนของใบขนุนอีก1ใบนะจ๊ะ จ้าเสร็จเราก็จะเว้นใบขนุน1ใบ แล้วก็ติดเข้าไปใบขนุนใบนี้นะจ๊ะ จ้าเราก็จัดให้เรียงให้มันตรงกันแล้วนะจ๊ะ ตรงเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาติดส่วนของ ดอกกุหลาบใบเตยกันนะจ๊ะ จ้าตอนนี้ในส่วนของดอกกุหลาบใบเตยเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ดอกไม้ตรงกลางกันนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนร้อยเป็น พวงมาลัยดอกพุดมาจ้า ก็จะกลมพอดีนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะติด ธูปจ้า แล้วก็เทียนนะจ๊ะ ในส่วนตรงนี้เราจะใช้ดอกบานไม่รู้โรยที่เป็นดอกสีม่วงนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กระทงสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ไม่ยากจ้า ถ้ายังไงก็มาเม้นบอกแม่ออนด้วยนะ ใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากจ้า แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ